ครับสวัสดีครับพี่น้องมาอีกแล้วครับผม คือเก่าคือเดิมครับกำลังเฮ็ดให้อยู่ได้กินสู้กันกินครับ มื้อนี้เฮาได้เมนูแกงเห็ดโอ้ยแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้อาหารโปรดอาหารหลักแกงหน่อไม้ก็ตำบักหุ่งนี่ต้องเฮ็ดตลอดนะครับ อย่าพาเอื้อว่านายกันเด้อครับพี่น้อง เบิ่งให้นำแหน่ครับฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่ครับช่องช่างเดช ชาแนล อ่ะติดตามเบิ่งกันเลยครับผมกำลังสิข้างหม้อ ตำข้าวเบื่อใส่ครับ ไป นี่พี่น้องข้าวเบื่อ ตอนนี้เราสิตำข้าวเบื่อใส่ นี่แล้วก็มีอันนี้เราเตรียมไว้เรียบร้อยไว้แล้วครับพี่ ผัก
พอแล้วพอแล้วเอาสาดมาปูยัง
มีผักมีเห็ดอันผักชะอมบักบวบ บ่แม่น
บวบเห็ดหูหนู
เห็ดหัวหนู นี่ตำข้าวเบื่อก่อน จะเอาหม้อไปข้างไว้แล้วติดเตาแล้วบ่นั่น
ถ้าลิติดมันจืดแล้วติดแป๊บเดียวแล้วก็
เอา แม่นบ่ คือว่าข้างไม่รู้
คนเลิกงานยังบ่มาหาไอ้ซ่าดีพวก ผ่านมาให้ เป็นซอย น้ำตาลมันซ่า
ติดเตาไว้ติดเตาไว้ไว้มาตำมะแก้วใส่ตำมะพริกใส่ คือเก่าคือเดิมครับผม
ผมนี่ก็ฟู
เมื่อจำมื้อนี้บ่รู้ว่า เฮาสิได้หยังกินกับเนาะมีหยังแหน่บุ
หูเขื่อน
ทั้งปูซาแล้วย่างไปเอาแนวกินย่อพี่อันซุ่มมันเฮ็ดไว้นั่นมีหยังแหน่
ทอดชิ้น
แนวเพิ่มแนวเติมเฮามีหยังแหน่มื้อนี้มีทอดชิ้นทอดเนื้อบ่ บ่ทันได้รู้คือกัน ครับ
เออมันดำ
เอา ตำกระเบือพี่น้อง อ่าผู้คนยองอย่านั่งพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ บ่าวกำตัน บ่าวกำตันคำเขาใหญ่ เลิกงานเฝ้าแล้วออกมาขันยานางถือกนี่ได้เทศ
เขาสิจงถ้วยไว้ให้ถูกให้ล้างถ้วยเนาะ เอาข้าเห็ดกินเด้
โอ้ยเนาะ
จมขึ้น ตรงตีนนะไว้เนี่ย ใส่พันโตองตีน
สิเผ็ดอยู่บ่ว่า
เป็นหยังเขาคือใส่ข้าวเบื่อ
ของบ่ใส่มันก็มันบ่ข้นปะ
เฮ็ดให้มันข้นบ่
เฮ็ดให้มันข้นๆ
โอ้
คันบ่ใส่มันก็น้ำใส่
บ่
บ่แซ่บ
บ่
คันแกง
มันบ่ได้ข้นน้ำยานางติ
บ่
โอ้
น้ำใส่อิงลิงนั่นน่ะ
เนาะมันเป็นสูตรของโบราณโบราณเนาะพี่น้องผมก็บ่ฮู้คือกัน
คันข้าวข้าวเจ้ามันก็บ่นี่ได้บ่ได้คือข้าวเหนียว
สอบถาม โอ้ต้องเอาข้าวเหนียวพร้อม
ต้องข้าวเหนียวข้าวอันนั้นมันบ่บ่ข้น
โอ
ข้าวห้มามันบ่ไหนเด้
มันเป็นจั่งซั้นตั่วนี่ตำราของ ผู้เฒ่าผู้แก่ดั้งเดิมเพิ่นพาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเด้อพี่น้องนี่ ป๊าดบ่าวเกาหลีมาแล้วบัดนี้
มาสิใส่เวียงเนาะโอ้ยแล้ว อ่ะใส่กระเทียมนิดนึง
ยัง ใส่กระเทียม เห็นบ่เราเปิดควายมันบ่ฟดนั่นน่ะที่จริงมันสิได้เอาข้าวเบือลงเลยโอ้ค่านะถ้ายานางอยู่เนาะลืม
ลมพัด
เอายอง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 
โยงโยงเข้าใจเข้าใจ
นำเขานำเขาแห้งกว่านั้น
เอิ้นหาหลายหล่อแล้วมาเถิดมาเถิด
อ่าอยู่หน้าบ้าน
ไปคุยกับเจ๊เจ้าอยู่ล่ะ
บ่ได้ไปคุยไปกำลังมือ
นั่นว่า
ไอ้บ่าวเกาหลีมาแล้วครับพี่น้อง
ไปหากินหลาย
อ่ะสบายดีสบายดี
สวัสดีครับทุกคน
เออ แต่ผู้นั่งอยู่นี่ลืมบอกให้สบายดี <laughs> อ่า
มีแต่ฝ่าวเฮ็ด
เราเฮ็ดเราเฮ็ดพี่น้อง เราจันน้องกสิมาโอ้บ่าวคำผาน บ่าวเกาหลี แต่ก่อนเราย้อมผมสีแดงเด้เด้อเดินเล่าไอ้เกาหลีพี่น้อง
พอแล้วพอแล้วแล้ว เฮ้ยน้ำลายแล้วว่ะ
แล้วย้อมผมไอ้บ่าวเกาหลีตัวตะเกา เราไปเฮ็ดสีผมขึ้นเราก็เลยเป็นไอ้บ่าวเวียดนามบัดนี้ <laughs> นี่คนหลายสัญชาติเลยลาวเวียดนามลาวเกาหลี ลาวลาว นี่วัดอร่อยวัน
นี่เครื่องเคียงเข้าก็ได้
เอาอย่างเนี้ยใส่อะ แต่ว่านี่ขาดไปได้จำได้ดีกระปุกนี่ กระปุกต่ำๆนี่
สุรส กำลังซื้อเมื่อวานนี่สิเบิดอีเด้
เอ้ยเบิดกระช่างเขาบ่เซาเฮ็ดง่ายดอกกินโลด
เนาะ
ยามไหนเขาเซาเฮ็ดจังเซากิน
อ่าใส่ก่อนยะนางเลยเด้
เอา ให้ก่อนจะนั่งรวดให้มันคนไว้
ฝ้าว
เครื่องปรุงเขาก็ใส่
บ่แม่นหน่อไม้ธรรมดาเด้พี่น้องนี่
น้ำไม่หยังละบัด
หน่อไม้ไล่
โอ้นี่แม่น่ะไล่ละ <laughs> น้ำไม่ไล่พี่น้อง
หน่อไม้ไล่หน่อไม้ไล่
ไปได้น้ำไม่ไล่มันจะใส่อีก
ไผบ่ได้บ่ได้บ่กินนี่เสียใจจ้า
โอ
ของแซ่บ
้ เอิ้นพี่น้องพี่น้องมากินน้ำแหน่ทั้งเมืองนอกเมืองหน้าเพื่อเพิ่นเบิ่งเนาะ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินน้ำกันเด้อ พอทอดขั้นตอนพอแล้ว
เห็นว่าก็มี เอฟ ซี ไอ้ไต้หวันอยู่เด้อ ทางไต้หวันเพิ่นเบิ่งอยู่เด้อหานักคน
ล้างโคกยำมักแตงเลย
ยำมักแกงได้อัง เฮาฟ้าฟ้าเฮ็ด
พอข้าวพอข้าว
เออบ้างหั่นแหละร้านยกพัดลมตัวมีขาตัวดำมันเด้อ เห็นบ่ตัวดำหน่อย เออเขาย่อไปหน้าบ้านแล้วบ่
หน้าบ้านเอาอยู่เทิงเพื่อน
เฮียนตานตานโอนผ่าน มาเอาตัวอยู่ทั้งเฮียนก็ได้ มาเป่าหนีซะเราเป่าอันยุ่งเพราะว่ามันมียุ่งไงฝนมันตกยุ่งออกจังหน่อยพี่น้องเอ้ยมันเป็นตัวอันใต้ห่มไม้ มันมีปลาพร้อมพุ่น มันก็มียุงแหน่เด็กหน่อยเอาพัดลมมาเป่ากะบ่เห็นแล้วล่ะบ่มีแล้ว
เอา มึงมีไว้ยังกัน
เปียกออกอยู่อ่ะ
ผ่านบ่ในตะเกาบ่ผ่านก็ได้อัง
บ่ผ่านบ่ผ่าน
บ่ผ่านดอก
ขนาดจะว่าบ่ต้องถือมาเด้ออยู่ในนี่แล้ว
อืม
ไม่ต้องถือมา
มันเป็นจั่งซี้ล่ะมันเปิ้นนี่นี่ตั้งนี่
ดีๆดีๆโอ้ยขี่กกยากับหมูน่ะ
ระวังระวังหม้อระวังหม้อ เออ บ่ได้กินดอกมื้อนี้
มา เปิด
หม้อโพดค่อยโพด อย่าประหยัดหลายสิเติมให้ดอกแก๊สนั่นล่ะคันมันเบิดเอาไปสั่งมาโลดเดี๋ยวจะเอาเงินให้ มันบ่ทันกินมันคอยเปิดเด็กๆเออนั่นล่ะเห็นบ่อั่นคนจีนเขาเฮ็ดใน
เฮ้ยฮ้อน
พวกคนจีนเขาเฮ็ดแนวกินเขาเปิดไฟ
เนาะ
เปิดแบบอันนั้นเลย
อืม เออ
อันนี้ก็ทะเลเปิดทะเลปรุง
มัน
เขาก็เลยทะเล
บ่ต้องว่าย้านมันบ่เปื่อยหน่อไม้นั่นเปื่อยแฮ่งแซ่บสุกแฮ่งแซ่บ
เขาอยากกินแต่มื้อเนาะ
อืม
ตามเลยแล้วมันแตงนะตามตามให้แล้วเด้อ
ตันมาลองตำบักแตงด้วยตัน มามามาฝีมือ
ฝีมือไม่ตก
ตำสู้กินกันนะ จะซับมุนได้เด้อ
ไป ชูรสชูรส ใส่ชูรสเด้อพี่น้อง
ใส่สูรสโอ้ยข้าวแหน่เพิ่งน้ำ
ปึ๊บใส่อีก
อ่าใส่อีกบ่ใส่อีกบ่ใส่อีกบ่บ่ได้กินน้ำดอก
ปึ๊บ จะไม่ได้กินน้ำไหม
<laughs> ก็หยอกเด้อพี่น้องมันบ่เป็นหยังดอกสูรสมันแซ่บ <laughs> คันบ่ใส่มันก็บ่แซ่บเด้
เขาทะเลเสาไข่
มันช้อนน้อยๆหนึ่งดอกที่ตักบึบๆนั่นนั่นเห็นว่ามันบ่วงน้อยๆหนึ่ง
น้ำตาลปึ๊ บ ห่วงท้ออย่างนี่
มื้อนี้ได้ว่าตันตำแกงสู่กินพี่น้องเอ้ย เจ๊มันบ่มาบ่
อิ่มแล้ว
ห่วย
ผมมีภารกิจ
ลูก
เว้าแต่นาย
นี่เด้แล้วค่ะจะฝากกินเอาไว้เสียบ
อ่าสดบกๆเลยพี่น้องเอ้ย
อะไร ยัง
มันจะแซ่บครับ
เขาถ่ายคลิปเขามาเบาให้
แกงหน่อไม้ครับผม
ในช่องตอนแรกที่ช่องให้กูบ่ว่างกูสิกินอยู่
ไม่ได้ใส่ว่า
สุดยอดเลยพี่น้อง
โอ้ไปกันยัง
บัดนี้เอาผักลงบัดนี้
ยังยังยัง
ผักอันยังก็เนี่ยเปาะ
ยังทันเดียวเลย ผักสุก
ผักอันผักกะแยงก็มีครับผักกะแยงเดี๋ยวเด้อเบิ่งให้เบิ่ง
แล้วก็ ผักไอ้ยังผักขาวะ
ผักขา ผักกะแยงผักขามีแต่แนวผักหอมๆใส่กันนะ หอมคนละแบบเด้อแต่ผักกะแยงนี่หอมอีหลี ผักกะยาผักไอ้
ผักขะแยงบ้านเฮาเด้นี่
บ่
แม่นเฮาทันได้ปลูก สิพอได้ใส่แกงปลา
ใส่เราคือบ่เบ็ดเอาเหงาไปปลูกมา
เด้ยังอยู่ในตู้นะมียังหลายอยู่
โอ้ยเอาไปใส่ตู้เย็นมันก็บ่เกิดแล้วเนาะ
ถ้าได้ปลูกบ่ว่างจะน้อยแล้วสิเสียบไว้
บ่ใส่ตู้เย็นบ่เกิดเด้มันตาย
บ่
อืม ซื้อมาตั้งแต่รถแล้วเด็ดขาไปแล้วก็จั่งเอาใบมันเข้าจั่งซี้แหม
เอามาแต่ตลาด
เอาใหม่มื้อหน้าจำไว้
อืม
คันแช่ตู้เย็นแล้วมันบ่สุก
สุกแล้วบ่วะ
มันบ่อันนั้น แซ่บบ่
จ้ะ
แซ่บเติมนี่เอาอันนี้ก่อน
เอามาชิมเบิ่งนำดูบัด
มันจะใส่
ชิมได้เด้ ใส่ปลาแดกเข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวสิชิมพี่น้องบัดแล้ว
ไปซีมจ้ะ
เดี๋ยวมาชิมเบิ่งดู อืมเป็นแต่แซ่บเจ้าพี่น้องชิมมาก่อนเด้อ แซ่บดี บ่กินก็สิกินน้ำอยู่ดอก
ใส่เลยได้นี่
ใส่เลยใส่ผักลงไป
นี่
แซ่บแซ่บ
ผักขะแยงจะหน่อยจังใส่
แล้วก็แย่งโอ้อันยังผักขา
ใส่ผักข่าก่อน
อืมนัวแซ่บ
เบิ่งหน้าตามันก็ฮู้แล้วว่าแซ่บ
มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันครับผมตอนนี้เทศแซ่บแซ่บ ตอนนี้ว่าตันกำลังจะตำบัก แตงสู้กินอีกโอ้ยมื้อนี้เชฟ บ่แม่นธรรมดา สั่งมาจากนอกคนนี้เชฟสองคนนี่
มันจะเทมัน
เชฟสองคนนี่สั่งมาจากนอก
ใส่เกลือไว้วะ
ก็แล้วแต่ผู้เจ้าหรอวะ มาสิมาหันมาทั้งชิมทั้งตำบักแตงบัด มาชิมมึงดู
แซ่บ บ่ยากเลย
แซ่บบ่แซ่บแล้วสิเว้าเองหรอก
บ่ตก
มาทั้งตำบักแตงพี่น้องบัดมาหัดแกงแกงหน่อไม้
ทำไมน่ะใส่ผักขะแยงเข้าไปเลย
พอ
ว่าเลยนะ
แซ่บอันนี้ก็
กินไหมแม่เจ้า
มีจิตปมพอไหมบ้านเฮาเอิ้นจิตปมครับ ทั้งฝั่งไทยเอิ้นจิตปม
โอ้
ทั้งฝั่งลาวเขาจะเอิ้นจิรอครับผม
จิ้งหรีดได้ยังสนะ
แม่นบ่ผมเว้าถูกบ่ถูกอยู่หรอกทั้งคนเขาเอิ้นจิรอครับ
ใส่ผักขะแยงเด้อพี่น้อง
ทั้งไทยเอิ้นจิตปม จิดีดเขาก็เอิ้นจิดีดเนาะ
ตา
แต่ว่าจิรอนี่เอิ้นบ่คือกันซื่อๆ
ไปเลย ตาเขาไปใส่ผักขะแยง
ไป
อ๋อไม่ได้
หันมาทางหมอมาอีกเอ้าบัดสุดท้ายใส่ผักกระแยงลงไป พี่น้องเด้อ จวดจาดฟาดบึ้ม
โอ้ ยหักเลยว่ะ
ไปว่ากินน่ะเสียใจเด้อ
เคี้ยวอมลม
มาไปนะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวรอตักเลยกัน
ทำไมไม่เอาถ้วยบวงมาละ
มาพี่น้องมาบัดนี้แล้วเหรอ
แซ่บติดปากเลยว่ะ
คุณ
ตำตำแตง
ยำหมึกแตงแกงหน่อไม้ มีอีหยังก่อนรักแด้ รักแด้มีรักแด้ก็มีอัน
ข้าวเปลือก
กิโลพร้อมครับพี่น้อง กิโลบ้านเราเอิ้นจิโปมแล้วครับพี่น้อง มีหลายอย่างหลายอย่างอยู่ใครก็มีครับ อืมตั้งผลเติมเกลือ
รู้จัก
แสดงว่าสิได้ไปหาหมอหานเดี๋ยว
แมน
อืม
ปากมีปัญหาแล้ว
เออว่าเข้มบ่เขาว่าบ่เข้ม
โอ้ยรอบนี่แสบเลยเจ้า
หอมเนาะหอม หอมไหม หอมผักกระแยง
ขะแยงบ้านเฮาห้อม
เนาะ อืมผักกระแยงหอมคักแต่
ผักขะแยงบ้านเฮา
อ้าว
เรื่องเราไปหามาอีกไป
บ่พอลืม
เดียวแหละ
เอามาอีกกันเดียวเด้อ เอามาจะมึง
โอ้หยิบมันหน่อยบ่
ที่บอกอะไรไม่อยู่
แซ่บบ่
กินกับข้าวเจ้าเนาะ
เอาเอิ้นพี่น้องคุณแม่บัดเนี่ย
มาเร็วพี่น้องมาเร็วเจ๊ค่ะ
อืม
มาเด้อเจ๊น้อยเอ้ย กินข้าวเด้อแกงมาไหม
เราเครียดใส่ผ้าเข่าวะ เป็นอย่างที่ร่างผ้าเข่าเนาะเจ มือ
แกงหน่อไม้ไล่ได้อมื้อนี้ไร
มือ
เปล่ากินเด้อนะมันไร
โอ้ยเจ้าพ่อเราบ่มาหรอกมันตัวแกงเราไม่ไร มัน น้ำใหม่มันไรเรา
ขอหุ้งเลยทุกอย่างแล้ว
ตำหมูแกงก็แซ่บครับแซ่บ
อืม
ผักกับของคนอยู่เฉยๆบ่ไปเก็บเนาะ
ฝนตกเอ้ยมันลมเหยียบเลย
ยอดกระถินกระทัน
แบบ
ครับหมุนพัดลมมาทางเขาน่ะ ลุง
คนพะลมไหมล่ะ
มุนเผาปลาด้วยเออ
ทั้งนั้น
เออเออพอแล้ว หมดละหมดละพอแล้วได้หมดตัวแล้ว
ใช่เดี๋ยวแซ่บพวกไฟว่านบ่
เออแซ่บกว่าเจ้าอีก
ครับป่ะ ดี
เจ้าจะเข้มคอยกับว่าปลาแบบ
อืม
อืม
เพราะว่าจางนิดนึง
อืมไปหาหมอแล้วไป
ห้องปากแล้ว
ไปหาหมอหาเด้อ
มาแล้วไปแล้วไป
ใกล้ไปทางเจแล้วตัวนี้
คนอื่นแสบแสบแล้วเค็ม
ว่าข้าวพอดีเล่าว่าจางเฮ้ย
อืม ไปลองไปกันนะ
แบบ
หอมครับหอมเนี่ยแต่แกงมาใหม่
ลูกโดดไปเลย
อืม
มิงเลย
อืมข่อยต้องใช้ลูกหลวดเดียว เอาพี่น้องแกงมาใหม่ดอมมันกันละ อืมหอม หอมผักกระย่าง อืม แซ่บดีว่ะ
บ้านคอยใส่นี่พ่อม ที่รอ
เนี่ย นะบ้านข่อยก็ใส่กันดัก ข่อยบ้าน
รสชาติมันตัดกัน
ข่อยบ้านมึงหันมาเจ้าก็บ่ใส่
กับจุบ กับจุบจีนะ
อืมเขาก็ใส่ยืดรอใส่ทุกทีล่ะ
อืมบ่ใส่ยังคำตันไม่ใช่กิน
พอรสชาติมันตัดกันมันเดี๋ยวมันจะจืด
อื มคนยังไงมันตีกินเป็นนะ
เออ ที่เป็นนะ
เอาทางนี้เป็นยังก็บ่ปากกันไปเลย
ลวกปาก แซ่บบ่
เป็นยังไง ทราบข่าวว่า เดี๋ยวจะตรวจเงาคำเก่าใหญ่หลายเอา เอา
บ่แซ่บอยู่ในแกงนี่
เอา
บ่ผ่านเลย
ฮะ ยังไงแกงบ่พาม
บ่ผ่านบ่ผ่าน
เมื่อหลังมึงเลยกินหลับตัว
แซ่บพี่น้องเอ้ยให้มาไปแซ่บ
มื้อหลังตัวบ่ได้กินแท้ตัวว่าเอื้อยตัวเฮ็ดบ่แซ่บ
ตำไว้แต่แจวในตู้เนาะมาไว้ได้จำแต่แจวเป๊ะเป๊ะ
อืม
ปานนั่นตี
อืม
ตัวคือกล้าตีเอื้อยตัวเอื้อยตัวเฮ็ดให้กินแซ่บกว่าละ ข่อยว่าสิบ่กินเด้อนี่
ปากมันมีปัญหา
ข่อยหอมผักกะแยงนะข่อยอดบ่ไหว ของข่อยมัก
ผักขะแยงบ้านเฮาจะน้อยให้ต้องกัน
ที่จริงข่อยบ่กินแกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง ข่อยคนขี้ร้ายอยู่แต่ตีกินเป็น
ผักมันดี
มื้อนี้หอมผักกะแยงนะโอ้ยหอมครับ อืม เลยตัก
เฮากินอิ่มเฮาแรงเลยนี่เฮากินหลาย
ตักกัน สดผักกะแยงกับผักขาวด้วยกันครับ
อืมข้าวเหนียวไม่จ้ำแกงใหม่สุดยอด อุ้ย
อืม จำน้ำมั้ย ครับ
กิน
แซ่บผักแซ่บแน่
กินทั้งเหนือได้บ่รู้บ่หู
อืมบ่ฮู้
แบบนี้ก็เป็นโอ้มันบ่แก่เนาะ
ที่กระเด็ดแหละเฮาบ่มีเวลา
จะมีแกงสดเอาอย่าง
มาล่าง เช้าฝนตก
สาวคำผานแล้วบ่เงยหน้าเงยตาเลยเด้อพี่น้องเรากันแล้วได้กิน
ปั้นแน่นๆนะวะ
อืม
เขา
ผานคำเข้าใหญ่
อืม
กับคำตันคำเข้าใหญ่
นี่นี่นี่ พี่น้อง
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวปะโทปะโท อืม
คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องอาจารย์
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวหาลูกโดดกัน
เนี่ย
ลูกโดดกับอันใบผักกระแยงนะ
น้ำมาหาไม่นะ
เจ้ายังมิ่งบ่
ลูกโดดกับใบผักกระแยงนี่นะเคยมัก
อืม
เป็นน้องบ่ล่ะ
ลองกันเลย
แค่ผล
ออมจะกบนะ
ใส่เกลืออีกนิดนึง
ออมจะกบบ่าเนี่ย
แม่น
ผักกระแยง
แม่น
อืม ครับ
อันนี้กินแล้วไปจากว่าวนะแบบปากมันเข้ามันสโลออกจากปาก
คือสิเฒ่านะวะ
แซ่บหลายแฮะ
เขาบ่กิน เอาไปมาเขากินจ่อยแต่บ่รู้ว่ามันสิเป็นไดกับหน้าเขาเลย
บ่มันบ่เป็น
ว่าเขาก็ผิดนะ
หือ หน่อไม้อันนั้นเจ้าผิดหน่อไม้ไผ่หน่อไม้อันนั้นไหมหน่อไม้หยังหน่อไม้ใหญ่อะไหม
อืม
หน่อไม้ไผ่บ้านน่ะ
บ่
อันนี้หน่อไม้เนี่ยบ่เป็นหยังหรอก หน่อไม้ไผ่บ้าน
มานี่มานี่
หน่อไม้ไร่บ่เป็นหยังหรอ
หวานซื่อๆเนี่ย อันต้มให้ครับ จำแจ่วปลาแดกโอ้สุดยอด
หน่อไม้ไผ่บ้านมันจะบางคนกับพิษก็มี
ของมาคำผานแม่นบ่
ยอดแล้วอันเนี้ย
แรงครับเบิ่งสิใหม่
ดีนะบ่มาวาน
<laughs>
วานนี่ก็มีแต่จิรอแล้ว
บ้านเฮาบ่อยู่เนาะบ้านเนาะ อืมตำบักแตงก็แซ่บ แกงหน่อไม้ก็แซ่บพี่น้อง มีแนวแก้เผ็ดนำอยู่
ใส่เป็นนัวสองบวงใส่ปลาแดกบวงนี่เต็มเต็มพอดี
บ่
แนวแก้อันนี้คือ
อืม
ข่อยว่ามันเค็มตันกูใส่แต่บวงหนึงแล้วก็ครึ่ง
รักแด้
ตามมาแตงใส่บวงนี่เต็มนะ เป็นนัวใส่บวงน้อยๆสองบวงโอเคเลยรู้เรื่องบ่ต้องปรุงหยังเลย แซ่บ
น้ำปลาเด้
บ่ใช่มักพริกเออเกลือกับบ่ใช่แซ่บแล้ว
มักพริกใส่บ่
จ๋า
ใส่แล้วมักพริก
แต่พ่อเคยบ้านเป็นแซ่บๆนัวๆหวานๆบัดนึงดอก
น้ำตาลด้วยเถอะ
เออบ่ใช่ ไปใช่ไปแดกบวงนึงเนี่ยใส่เป็นนัวสองบวงหน่อยนั้น
อืม
สุดยอดถึง
เรียบร้อย
กินแล้วจังบอก
อืม
แต่ก็สร้างบวงนั่นแหละ
เอาพ่อเฮ็ดแล้วรับหล่อๆเฮ็ดบ่ให้เฮาเอิ้นเฮาทายคือหยัง
คนใส่คนใส่อ่ะ
อืม
บอกเป็นนัวสองบวงหน่อยตักใส่ทีเดียวจบเลยบ่ต้องเพิ่ม
บ่หลายดอกคำบ่น้อย
ก็
มันนี่ก็บ่เต็มแล้วน่ะ
ตักข้ามเครื่อง
แต่ว่าอันนี้ก็
บ่เต็ม
อืมบ่
สองบวงหน่อย
บ่เต็ม
ทาน แล้วเหรอวะยิ้มเหรอวะบ้าคำผานกินว่าปากบ่ติงก้มใส่ก้มใส่ ลุกไปอาดาดก้อนหมู่พุ่น อืม บ่าวเกาหลี
กินมันอิ่ม
เฮ็ดผมสีแดงเฮ็ดผมสีแดงมาอีกเด้อคือเกาหลีอยู่
เฮ็ดกินอิ่มๆเฮ็ดงานเนาะอ่าง่วงแล้วบัดนี้
มันเขียว
เอายิ้มกันเบิดละบัด เดี๋ยวจะสาวเน็ต
เช้านี้กินเบิดนี่แหละ
เรา เราเฮ็ดเองเรากินเองแล้วก็แซ่บ
คืออยู่บ้าน ข้าวกินข้าวแล้วไผ่กินน้ำล้างล่างหัวเก็บเก็บถ้วยเลยให้มาตะเกียบ
อืม
เออตลอดได้นานแล้วนะ
ข้าวกินข้าวแล้วตะเกียบ
ผู้อิ่มก็ออก
ไผ่กินน้ำล้างภูมิเมียนพ่อมนี่เขาเห็นโอ้แน่นอนนี่เขาพาเนี่ยไปก่อนหมู่ตะกี้ไปอยู่เพื่อน
รู้จักความนอฟ้าวกินฟ้าวหนี้
ข้าวกินข้าวไป
จักอิ่มบ่อิ่มได้
จะอีบอี
ย่านแห้งต้องออกแล้วเปล่า
ยานเลยเก็บแต่ยานเลยเก็บถ้วย
ไปเก็บเก็บถ้วยเด้เออบ่เกี่ยวได้
บ้า จะนายแท้
เฮานี่แหละคุณกินลายนะที่บอกน้องว่าไผกินเช้าก่อนนะซุปเจ้าเก่งบักบักนัดบักโลดออกเบิ่นเรื่องข่อยผู้เดียว
อืม อืม
เขากินแล้วเขาแล่นไปข้างบ้านผมแล้ว
เขา เออข่อยเก็บไว้เก็บแล้วกินมันอีก
โอ้แค่นี้ก็มีรักแร้แก่เปลี่ยน
เดี๋ยวนี้มันอิ่มอีกรู้แต่ว่ามากินข้าวมึงต้องเก็บมึงต้องหากะเพราให้กูกิน
อืมอืมเบิดถ้วยเนี่ยที่หลาย อ่ะอิ่มแล้วพี่น้องแบบ
ตำบักแตงกับเบิดเนาะ
เอาพี่น้องอิ่มแล้วครับบัดนี้ ไปกันทยอยกันไปเบิดละ พุ่นเหลือแต่ตอนนี้
ยังยังเออ
อ่ะฝากขอบคุณที่หลายนะครับฝากขอบฝากขอบคุณฝาก
ทยอยบ่ได้เนี่ย
ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ฝากทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าช่องเฮามันบ่คืบหน้าครับผม ฝากหน่อยเด้อช่องน้อยๆบ่เป็นตะเบิ่งกะเบิ่งแค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วครับ
ฝากหน่อยเด้อพี่น้องฝากเบิ่งเซานิดหน่อยเด้อ
ครับ อืม อ่า พุ่นบ่าวตันพร้อมเนาะ
อืมเปล่าตันคำเขาใหญ่พร้อม
อืมคำผานพร้อมคำผานไปแล้วพุ่น
เขาพานบ่ค่อยได้เข้ากล้องเฮา
บ่าวเกาหลีเอ๋อขอบคุณหลายครับสวัสดีครับ อ่ะสบายดี
สบายดีค่ะ
บายดีพี่น้อง